ปัญหาที่แก้ยังไม่ได้ก็คือปัญหาวัวควายที่อยู่บริเวณถนนนะครับ ซึ่งอำเภอลำดวนครับ ปัญหารถชนวัวควายเกือบทุกวันนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นวัวควายมันกินหญ้าข้างถนนนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ระวังนะครับ วัวมันอาจจะกระโดดวิ่งหนีขึ้นมา กลางทางได้นะครับ ฉะนั้นต้องระวังเห็นไหมครับ คือสัญชาตญาณของวัวนะครับ เขาจะไม่ถอยเขาเดินหน้าเขาจะเดินอย่างเดียวเลยครับท่านผู้ชม นะครับ ฉะนั้นเวลาหลบเราอย่าหลบข้างหน้าหลบไปข้างหลังมันนะครับ ดูครับมันขึ้นมาก็ อยู่นิ่งเลยครับ ดูครับ นี่ฮะวัวเยอะนะครับ เส้นนี้ต้องระวังนะครับวันนั้นก็ชนควายตายหนึ่งตัว แล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งตัว นะครับ แล้วก็เส้นในลำดวนนะครับ บ่อยมากครับท่านผู้ชมครับ อาจพูดไปเลยว่าเกือบทุกวันเลยก็ว่าได้นะครับ ปัญหาวัวควาย นะครับ ในการเดินข้ามถนนนะครับ เป็นปัญหาที่แบบทุกคนต้องระวังนะครับ ขับรถกลางคืนนะครับ ต้องระวังมากสายเส้นนี้ นะครับ ซึ่งถ้าถามความรับผิดชอบนะครับ คงตอบได้เลยว่าไม่มีใครแสดงความเป็นเจ้าของวัวควายแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าแสดงความเป็นเจ้าของ นะครับ มูลค่าสัตว์นะครับ มันไม่พอที่จะจ่ายค่าซ่อมรถได้ นะครับ เราจะเห็นว่าเขาจะมีป้ายอยู่นะครับว่าขับรถช้าๆนะครับ ขับช้าๆระวังวัวควายข้ามถนน นะครับผม อันนี้ก็เทศบาลสุรพินนะครับ ซึ่งหน่วยงานเทศบาลเขาก็ได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับผมเนาะเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เนาะเขาก็ปิดป้ายเตือนนะครับ เตือนให้ระวัง นะครับ แต่บางที กลางคืนนะครับ เราขับรถมามันไม่เห็นนะครับ อย่างควายมันสีดำนะครับ มันมองไม่เห็น นะครับ มันทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ นะครับ ฉะนั้นก็ ก็ต้องระวังนะครับ เจ้าของควายก็ หนึ่งมันเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เราต้องควบคุมดูแลนะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันเดินกลางถนน เราควรขังไว้กลางคืนก็ควรที่จะเก็บขังไว้ให้ดีนะครับ เราไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยนะครับ ให้มันเกิดอุบัติเหตุ นะครับ ถ้ามันเกิดแล้วคุณก็จะเสียทรัพย์สินเสียควายไปเลยนะครับ ผม ถ้ามีคนเขาบอกว่าควายนั้นเป็นของคุณนะครับ คุณก็ต้องไป รับผิดชอบนะครับ ต้องเสีย ซ่อมรถเยอะเลยนะครับ เป็นเคสๆนะครับ ฉะนั้นก็ปัญหานี้ผมว่ายังแก้ยังไม่ได้จบนะครับ มันยังต้องถกเถียงกันยาวไกลอยู่ นะครับ ก็อยากให้มีการแก้ไขเร็วๆนะครับ เพราะว่ามันเกิดปัญหาเกือบรายวันแล้วครับท่านผู้ชม เกิดรายวันเลยนะครับ ปัญหานี้นะครับผม ก็ฝากฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ